สวัสดีจ้าแม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ มือสงกรานต์วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ บิ๊กตู่ย้ำมีเงินจ่ายเยียวยาเดือนเดียวที่เหลือต้องรอพรก.กู้เงินว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นผ่านหัวข่าวเนาะค่ะ อันนี้ก็ล้อลุ่นมาอยู่ตังว่าโดนเนาะจ้าเนาะ บิ๊กตู่แถลงหลังประชุมคณะรัฐมนตรีย้ำมีงบประมาณจ่ายเยียวยาแค่เดือนเดียวส่วนอีกสองเดือนต้องรอจากพรก.กู้เงิน ยันพยายามดูแลเต็มที่ขอโทษคนยังไม่ได้รับการเยียวยานะคะ อันนี้ก็คือพาดหัวข่าวนะคะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังในช่องแม่ไก่เนาะค่ะ ผู้ที่กดติดตามผู้กด ซับสไครบ์ผู้ให้คอมเมนต์ที่มีความหมายทุกทุกกำลังใจส่งมาให้เนาะจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แม่ไก่ก็สิพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ในโครงการเราไม่ทิ้งกันว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการช่วยเหลือตามมาตรการต่างๆในเบื้องต้น ในระยะที่หนึ่งและและสอง เช่นลดค่าน้ำค่าไฟคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาฟรี การพักหนี้ต้นและดอกเบี้ยเป็นต้น โดยต้องขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบด้วย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่า ทราบดีว่ามีความสับสนโอลหม่านอยู่มากพอสมควร จำเป็นสร้างความเข้าใจกันใหม่ให้ตรงกัน ย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างเป็นธรรม ซึ่งภาครัฐพิจารณาจากฐานรากข้อมูลแรงงานที่อยู่ในระบบ สามสิบเจ็ด ล้านคน ประกอบด้วยผู้มีอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ เก้า ล้านคน แรงงานในระบบ สิบเอ็ด ล้านคน และเกษตรกร สิบเจ็ด ล้านคน รวมถึงปัญหาส่วนของนักศึกษาที่ทำงานหรือไม่ทำงานก็ต้องพิจารณาเช่นกัน เพราะการใช้เงินต้องเป็นไปตามกฎหมาย ไม่อยากให้มีข้อผิดพลาด แต่พร้อมรับฟังความคิดเห็นเสมอ ผมเห็น แล้วก็เห็นใจสงสารเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำให้ท่าน ผมร้อนใจมากกว่าท่าน นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อรวบรวมและบูรณาการข้อมูลเพื่อรับฟังความคิดเห็น ตรวจสอบ ช่วยเหลือเยียวยาให้มีความครอบคลุมทั่วถึงส่วนเรื่องงบประมาณต้องใช้จาก หลายส่วนดังนี้ หนึ่ง พรบปรับโอนงบประมาณจากทุกหน่วยงาน แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะต้องผ่านทั้งสองสภาด้วย กว่าจะได้เงินก้อนนี้ออกมา ใช้ราวเดือนมิถุนายน ประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนล้านบาท สอง พรก.กู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท ต้อง ตอนนี้ยังไม่มี มีแต่ตัวเลขต้องกู้ออกมาเพื่อให้มีเม็ดเงินเยียวยาได้ ซึ่งก็ต้องมีขั้นตอน และรอการประกาศใช้ คาดว่าประมาณปลายเดือนเมษาถึง พฤษภาคม ซึ่งต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง โครงการเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย แต่จะได้มาจะต้องใช้งบประมาณ ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน สาม พรก.ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็เป็นเรื่องของการบริหารการเงินการคลัง เพื่อไม่ให้ระบุ ระบบวุ่นวายสับสนและเกิดปัญหาตามมา ทุกวันนี้ เราใช้เงินรายจ่ายจากงบกลางปี หกสาม บางโครงการที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ก็เอาคืนมาช่วยในช่วงนี้ก่อน วงเงินประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน ครอบคลุมทุกกรณี ห้าพัน บาทแค่เดือนเดียว เพราะฉะนั้นเดือนที่สองและเดือนที่สามก็ต้องรอเงินจากพรก.กู้เงินหนึ่งล้านล้าน นี่แหละคือความเป็น ความยากง่ายของรัฐบาล เพราะเป็นภาระผูกพันกับรัฐบาลไปในวันข้างหน้าด้วย ต้องหาเม็ดเงินมาชำระหนี้ และจะทยอยกู้เป็นก้อนๆ ไม่ให้หมายความว่าเรามีเงินหนึ่งล้านล้านมาอยู่ในมือทั้งหมดทีเดียว คงไม่ใช่แบบนั้น และไม่ทันเดือนเมษายนนี้อยู่แล้ว เราจ่ายได้แค่เดือนเดียวก่อน ในส่วนที่เหลือยังขาดก็ต้องตรวจสอบคัดกรอง และตรงไหนที่ต้องให้เพิ่ม หรือมีปัญหาที่ระบบตรวจสอบคัดกรองออกไป เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นสถานการณ์สำคัญ ผมยืนยันว่าพยายามจะดูแลท่านอย่างเต็มที่ ตามขีดความสามารถที่รัฐมีอยู่ ขอให้ทุกท่านเข้าใจด้วย ความการสร้างความเข้าใจหรือบิดเบือนไปในทางที่ผิด จะยิ่งทำให้การทำงานยากขึ้นเรื่อยๆ กราบเรียนย้ำอีกครั้ง เรามีเม็ดเงินที่จะดูแลให้ท่านเพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นจากปากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ชี้แจงต่อไปอีกว่าในช่วงแรกมียังไม่ได้ปรับงบประมาณมีเงินให้ได้ ห้าพัน บาทเพียง สามล้านคนเท่านั้น แต่เมื่อรับฟังความเดือดร้อนมีอยู่หลายกลุ่มหลายฝ่ายจึงต้องขยายเป็น เก้า ล้านคน ยังต้องหามาเพิ่มอีกจากงบกลาง เงินรายจ่ายสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่หลังจากเมษายนไปต้องรอพรก.เงินกู้รับรองว่าจะดูแลให้ครบทุกคน เข้าใจถึงความเดือดร้อน และเป็นห่วงเรื่องการหาประโยชน์ของบางกลุ่มรับจ้างลงทะเบียน คนแสวงหาผลประโยชน์เช่นนี้ถือว่าน่ารังเกียจ รวมถึงพวกปลอมแปลงใบรับรองแพทย์ เพื่อเอาเงินประกันไม่คิดว่าจะยังมีคนเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยพร้อมทั้งขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ผ่อนปรนให้กับลูกหนี้ที่กำลังเป็นทุกข์ด้วย สำหรับแรงงานในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ใช้เงินจากกองทุนประกันสังคม สองแส นสามหมื่นล้านบาท ในการช่วยเหลือยังต้องหาเงินมาเพิ่มอีก ขออย่าว่ากันไปกันมา เพราะเป็นเหมือน การเงินที่ทำให้แรงงานสามารถดำรงอยู่ได้ และกำลังหารือในส่วนเกษตรกร สิบเจ็ด ล้านคน พิจารณาหาเงินจากแหล่งอื่นตามกฎหมายงบประมาณ กฎหมายวินัยการเงินการคลังมาให้ในเดือนแรก ซึ่งเดือนต่อไปก็ต้องรอจากพรก.เงินกู้เช่นกัน ที่พูดกันไป ว่าสามเดือนยังไม่ได้ข้อยุติ แต่อยากช่วยประชาชน และการให้เงินเยียวยาเหล่านี้จะต้องมีการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจต่างๆอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มาตรการอื่นๆ ก็ให้กระทรวงการคลังรับเรื่องจากทุกหน่วยงานมาเพิ่มในมาตรการเยียวยา อย่างไรก็ตาม พลเอกประยุทธ์ ยังกล่าวว่าอยากให้ทุกคน ประคับประคองตัวเองในช่วงนี้ รัฐบาลจะดูแลให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เห็นใจจริงๆ คนที่ยังไม่ได้ ห้าพัน บาท อาจจะไปอยู่ในกลุ่มอื่นที่มีมาตรการตามมา ไม่ใช่ว่าไม่ได้ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำต้องเป็นไปตามกฎหมายบนความถูกต้อง พร้อมขอโทษหากยังไม่ได้รับการเยียวยาโดยทั่วถึง ส่วนเรื่องการขายทอง เป็นความกังวลเรื่องสภาพคล่องของร้านทอง ขณะนี้กำลังหารืออยู่ว่าจะทำอย่างไร อยากให้ทยอยไป อย่าไปทีเดียวทั้งหมด เพราะถ้าร้านทองไม่มีเงินจ่ายก็จะเกิดปัญหา ขอให้เข้าใจ อันนี้ก็เป็นข่าววันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ นายกก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือทุกคนทุกฝ่ายให้ครอบคลุมทั้งหมด และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ท่านนายกออกมาพูดนะคะ ว่า วันนี้บิ๊กตู่ย้ำนะคะ มีเงินจ่ายเยียวยาเดือนเดียวที่เหลือต้องรอพรก.กู้เงินนะคะ จ่ายเดือนเดียวก่อนนะคะ และเกษตรกรทั้งหมดอีก สิบเจ็ด ล้านคน ท่านก็รับปากว่าจะดูแลทุกท่านนะคะ ทุกๆกลุ่ม พร้อมเห็นใจนะคะ แล้วก็สงสารเป็นหน้าที่ที่ผมต้อง ทำให้ท่าน ผมร้อนใจมากกว่าท่าน เพื่อนก็รับปากอย่างนี้นะคะเนาะ อันนี้ก็จากปากท่านนายกนะคะ MaeGai ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกภาคส่วนเนาะค่ะเนาะ จังใดเฮาก็ใจเย็นรอไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้เดือดร้อนก็ หาไปก่อนเนาะจ้ะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันทุกทุกฝ่ายนะคะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ